สวัสดีครับ ผมปริวัติ นามด้วง วันนี้มาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน 2567 ครับ ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับ ในวันนี้ก็จะมีลักษณะของร่องมรสุมนะครับ ที่พาดผ่านอยู่ทางด้านตอนบนของประเทศไทยนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็จะมาจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมนะครับ มาดูในส่วนของสภาพท้องฟ้านะครับ ในช่วงเช้านี้ก็จะเห็นได้ว่าเมฆส่วนใหญ่นะครับ ก็จะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านตอนบนของภาคนะครับ ส่วนทางด้านตอนล่างของภาคก็จะมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนนะครับ การคาดหมายในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ มีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดมุกดาหารนะครับ ในส่วนของลมก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ที่ 34-37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ 24-27 องศาเซลเซียส ครับก็ในวันนี้นะครับก็ยังถือว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ได้อยู่ในช่วงตอนบ่ายแล้วก็ตอนค่ำนะครับ ก็จะมี เน้นอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่อาจจะมีฝน หนักเกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับในช่วง 7 วันข้างหน้านะครับ ก็จะมีแนวโน้มของตัวร่องมรสุมนะครับ ที่เลื่อนต่ำลงมาหาประเทศไทยเรามากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้มีแนวโน้ม ฝนที่มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ก็อยากจะฝากให้ติดตามข่าวสารเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามในช่วงบ่ายกันต่อนะครับสำหรับการรายงานในช่วงเช้านี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน